สวัสดีครับ คิดอยากแกงเขียวหวานครับ แต่ว่าบ่มีบักบ่มีบักเขือ ก็เลยเอามาเอาบักเขือนี่ไปแกงใส่ครับ ไปปาดพอได้เป็นตอนเป็นตอนพี่น้อง นะครับ นี่ครับกระเทียมเห็นบ่ครับ แพงเลยครับนี่ ราคาเท่าไหร่ยังครับนี่แหละ คนละสี่หัวนะครับประมาณสิบเชคนี่ครับประมาณนี้แหละ น้ำผลไม้เสร็จแล้วครับน้องเขาฝากน้ำซื้อน้ำผลไม้ขวดหนึ่ง นี่บ่ครับนี่สิบสองเชคครับ น้ำกล้วยน้ำสตรอเบอรี่น้ำหยังนี่แหละ ร้อยยี่สิบบาทครับประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบาท ส่วนทางนี้ก็ไข่ไก่ครับ สิบแปดฟอง สิบแปดฟองอยู่ประมาณ เกือบยี่สิบบาทครับประมาณสองร้อยบาทไทยครับนี่ไข่ไก่ เดี๋ยวนะครับเบิ่งก่อนเพราะว่าผมจะไปซื้อกะทิ ผมถือเงินมาห้าสิบเชคบ่รู้จะพอบ่ครับ ได้น้ำกับบักเขือดำ แอปเปิลก็มีขายครับ อะโวคาโด ซุมนี้น่าจะเป็นกิโลแหละครับนี่กิโลละหกบ่ครับนี่ถ้าเป็นกิโลละแปดนะครับ บักโมก็มีหยังก็มีหมดทุกอย่าง น้ำจิ้มไก่ต่างๆผลไม้ดอง เดี๋ยวครับเบิ่งกะทิกันนะพี่น้อง กะทิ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  อ๋อนี่ครับสิบสี่ กะทิไทยเด้อพี่น้อง สิบสี่ นี่ครับ เอาไปยักสองครับ ร้อยสี่สิบบาทครับนี่จักลิตรนี่ครับห้าร้อยครึ่งลิตรไหมครับห้าสี่ห้าร้อยมิลลิเอลนี่ เอ็ม แอล นี่ครับ เอาครับสองกล่องพี่น้อง สองอัน บ่าวจีฝากซื้อกาแฟกาแฟ กาแฟเสร็จแล้วพี่น้อง ส่วนข้าวก็มีหลายอยู่เด้ครับนี่ อันนี้บ่รู้ข้าวมาจากประเทศใดครับ มันมีเพิ่นมีเพิ่นมีขายข้าวไทยอยู่ ซื้อใส่แล้วครับกาแฟไหม เราจีฝากซื้อกาแฟครับ ช่องไหนบุพี่น้อง เดี๋ยวค่อยหาครับ นี่ครับไปเลยครับ อ่า เว้าเรื่องน้ำมันครับพี่นี่ครับ น้ำมันขวดละร้อยบาทนี่ครับ นี่ครับ สิบจุดเก้าเนี่ยร้อยหนึ่งนะครับ พวกนี้ก็ร้อยเอื้อนร้อยหนึ่งร้อยหมดแล้วครับเนี่ยสิบจุดเก้าศูนย์ร้อยกว่าบาท ของไทยครับ ครับ ของใช้ของสอย พวกเกลือ พวกน้ำตาลมีหมดครับ อันนี้แฮมครับแฮมเนื้อ ร้อยเจ็ดสิบบาท นี่แหละครับเงินเงินส่วนมากที่เงินที่อิสราเอลที่พี่น้องคนไทยเหลือไปใช้ก็นี่แหละคือเหลือมาใช้ซื้อของสดนี่นะครับ ซื้ออหย่างที่อยู่บนร้านค้าบนช็อปที่เป็นของสดที่บ่ได้เงินเซ็นตามรถช็อปร้านค้านะครับ ส่วนเท่านี้ก็ของใช้ปกติครับ พวกครีมพวกผ้าอนามัยพวกสบู่อาบน้ำครับ แชมพู มีหมดครับผม ร้านค้าร้านขาย ในโมชับ นี่ก็จะเป็นไอติม หากาแฟพี่น้องครับกาแฟใส่บุนี่ แล้วกาแฟครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นขนม นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเอามาขนมอยู่ มันต้องใส่มือคีบครับพี่น้อง เอโฟอ่า coffee กาแฟ
רגע.
<laughs> แล้ว ถามเจ้าของร้านมันก็หาว่าเห็นอ้อนครเซ่เซ่
מה? כן, טוב.
โทษดาโทษดา นี่ครับ กาแฟกาแฟแปดเช็คครับ เห็นไหมครับพี่น้อง จื๊บ ภาพบ่ซูมครับบ่ซูมนี่ครับแปดเช็คแปดสิบบาทมื้อนี้เน็ตกาแฟจังซี่ครับทุ่มนี่ครับสามสิบเก้ากับสามร้อย ร้อยกว่าหลายอย่างครับพวกพวกนั่นก็หลายหลายอย่างหลายแนวครับ นี่เอา พวกเครื่องดื่มหยังก็มีหมดแล้วครับนี่ นะครับเครื่องดื่มก็มีหมดพวกไวน์พวกหยังมีหมดต่างๆนานา ข้าวของสตรอเบอรี่ก็มีครับนี่สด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 พี่น้องสตรอเบอรี่ นี่ครับเป็นหยังอันผมว่าเป็นหยังของก็ได้ซื้อครับไปเป็นหยังคืออยากไปเล่นนำหนุ่มอุบลแท้ <laughs> จั่งซี้เพิ่นก็สิน่าจะมีนี่ครับจั่งซี้มีเพราะผมซื้อหมดครับอยู่นี่นี่หัวหอมหมู่นี่ซื้อหมดครับเพราะว่ามันเขตภาคเหนือมันบ่มีขายครับ อ่าบ่มีเก็บพี่น้องบ่มีเก็บ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น โยเกิร์ตต่างๆพวกนมต่างๆครับ นี่ครับโอวัลคล้ายๆโกโก้นะครับโอวัลตินนี่พี่น้อง นะครับ แค่นี้ก็เท่าไหร่ครับสิบสาม บ่ชัดภาพ สิบสาม สิบสามกว่าๆครับร้อยสามสิบบาทไทย อิหยังต่อครับพี่น้อง ปึ๊บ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  แค่นี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปจ่ายเงินเพิ่นจะเข้าครับ จ่ายเงินจะเข้าจั่งใดค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วสวัสดีครับ